สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนภาษาไทยชั้นป.1 กับครูเฟิร์นนะคะ ในวันนี้ครูเฟิร์นพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทอาขยานเรื่องตั้งไข่ล้มต้มไข่กินค่ะ ในการเรียนภาษาไทยนักเรียนต้องฝึกฝนทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง การพูด การดู การใช้ภาษา รวมถึงวรรณคดีและวรรณกรรมค่ะ วรรณคดีและวรรณกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กำหนดว่านักเรียนต้องท่องจำบทอาขยานที่มีคุณค่าได้ บทอาขยานในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นี้มีด้วยกันหลายบท ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนบทตั้งไข่ล้มต้มไข่กินกันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ 1. บอกหลักการอ่านท่องอาขยานได้ 2. ท่องบทอาขยานได้ 3. บอกความสำคัญของการท่องอาขยานได้ บทอาขยานนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่าบทอาขยานนั้นมีอยู่2แบบด้วยกัน แบบที่ 1 แบบบทหลัก แบบที่2คือแบบบทเลือก แบบบทหลักนะคะ คือบทที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ให้นักเรียนประจำชั้นนั้นได้ท่องจำ บทหลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เช่น ฝนตกแดดออก และบทเลือกนะคะ เป็นบทที่ครูประจำชั้นหรือครูประจำรายวิชาเสริมเข้ามา ในสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทเลือกคือ รักเมืองไทยค่ะ บทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ มีวิธีการอ่าน2แบบคือ 1. แบบร้อยแก้ว แบบร้อยแก้วเป็นการอ่านแบบท่องจำคล้ายๆกับการอ่านหนังสือ แบบที่2คือแบบร้อยกอง แบบร้อยกองนี้เราจะเติมทำนองเสนาะเข้าไปนะคะ เพื่อให้การอ่านเกิดความไพเราะยิ่งขึ้นค่ะ บทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆฝึกอ่านบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ซึ่งที่ครูเฟิร์นนำมานี้ ครูเฟิร์นมีการขีดเส้นสีแดง ซึ่งเป็นการขีดเส้นเว้นวรรคสำหรับการอ่านบทอาขยาน เด็กๆอ่านตามครูเฟิร์นนะคะ อ่านออกเสียงค่ะ พร้อมกันนะคะ บทอาขยานตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งไยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์พากเพียรเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอย ต่อไปนะคะเป็นการอ่านบทอาขยาน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน โดยที่ครูเฟิร์นจะไม่มีเส้นแบ่งเว้นวรรคให้เด็กๆแล้วนะคะ เรามาอ่านบทอาขยานบทนี้พร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ บทอาขยาน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งไยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอย เป็นยังไงกันบ้างคะในการอ่านแบบร้อยแก้ว ไม่ยากกันนะคะ เราสามารถฝึกฝนกันได้ ต่อไปนะคะเป็นการอ่านแบบร้อยกอง ซึ่งครูเฟิร์นนำมาจาก YouTube ต้องขอบคุณเจ้าของบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินด้วยนะคะ ซึ่งที่ให้ได้นำมาเป็นสื่อในการสอนในครั้งนี้ เราไปฟังการอ่านทำนองเสนาะตั้งไข่ล้มต้มไข่กินกันเลยค่ะ
การอ่านทำนองเสนาะ ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งยายไข่กลม ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย
ในส่วนของบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน สมเด็จเจ้าพระยา บรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวไว้ว่า ไข่มีลักษณะกลม ดังนั้นการนำไข่ไปตั้ง ถือว่าเป็นเรื่องยาก และการที่จะพยายามตั้งไข่ ไข่ก็จะแตก เกิดความเสียหาย ดังนั้นเราอย่ามัวไปพยายามตั้งไข่ ให้เรานำเวลาไปศึกษา ตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บทอาขยาน การอ่านทำนองเสนาะตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ไพเราะมากๆเลยนะคะ เรามาดูข้อคิดของบทอาขยานกันดีกว่าค่ะ ข้อคิดของบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ คือหากนักเรียนมีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจเรียน นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทอาขยาน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน มีข้อคิดดีๆให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ครูเฟิร์นฝากเด็กๆ กดไลค์ กดติดตามให้ครูเฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้พลาดการอัปเดตในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ